ฮึบ
เอาป่ะให้ไปเลยสามใบเฮีย
ดาร์กเริ่มก่อน
ถามแกก่อนไงเผื่อ
ไม่ไม่เหมือน
เผื่อแก
ไล่เล่าผ่าน
เอากี่ใบเอาว่ามาดิ
เผื่อแกแบบไม่โอเค
โนว่าที่สี่พัน
ดาบได้
อีกคิว
รวมเป็นพันเจ็ด
อ๋อ มึงเหรอ
สกิลโซชาร์จหนึ่ง
แชร์ เจ็บจังวะ
ไม่แชร์แชร์เจ็บ
ตีเลย
ปล่อย
อยู่แล้ว เจ็บอยู่แล้วเจ็บ
ไม่มีการ
ไม่
มันเจ็บตั้งแต่ชุดนู้นแล้ว
ฮิว
เซิร์น
เทิร์นจัว
พูดซิว่าน้องน้องได้ไปเท่าไหร่ โนว่า
อ๋อ อยู่นี่นี่วะ
ตีพีศูนย์เจ็ดน้องได้ไปเท่าไหร่
ไรลงไปตีราชาสอง
มันเป็น complete มันไม่ใช่แชร์ไง
พีคอมพีท
ไม่เป็นแทนจริงมันเจ็บไปเปล่า
แชร์เจ็บเจ็บเจ็บตลอด
ลงไปบูท
ไม่ไม่
มันมันไม่
พี่พี่ตาบอกเลยคือวันที่เปิดพอดีอ่ะ
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งหาไปนี้
ตอนแรกคุยกันเท่าไหร่ไม่รู้แต่
ไม่
มันบอกว่า
ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่พี่เอเขาทำบล็อกแรกอะ
ไม่เกินสาม
แล้วพี่เอก็ไม่ทำต่ออีกเลยเห็นปะ
ไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย
แสดงว่าลงกักได้ใบเดียวนี่หว่า
เห็นปะดูก็รู้เลยอะ
พอพออันนี้คราวนี้คราวนี้ถูกถูกแล้วถูกแล้ว
เจ็บมากเจ็บตอนนั้นอะสองแคนพี่อะโดนไปสองพัน
มันหาแค่สองพอ
เจ็บและจำคือทนเจ็บและทนคือ
รวมกัน
ความสามารถแล้วก็เจ็บ
เจ็บ
แล้วเจ็บแล้วทน
ก่อน
นะ
เจ็บแล้วทนคือมึงไม่ใช่เหรอ
มึงไม่เห็นสโลแกนเขาเหรออะไรนะทำอยู่ทำต่อทำต่อไปกูอยากถามต่อเลย
ยัดโซ
ไม่มีใครเอาใช่ปะจะได้ทิ้งแล้วนะแบบใครจะเอาก็เอาไปเถอะ
ว่าทำทำไม
อืม
เฮ้ยกูได้พีจีเยอะมากเลยอ่ะคนละแคนอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพลังเก้าพันเหมือนเดิม
ไม่เก็บทองไว้ดีกว่า
ตี โอเค
อะไรขายได้บ้าง
ตีชาร์จสอง
นี่นี่ไง เอฟ อาร์ เนี่ย
เข้าเลย
พี อาร์ เหรอ
เอฟ อาร์ ที่พี่ได้อะ วี อาร์ไม่ได้
ไม่เจอ
บอกแล้ว
หรอกมันเป็นคอม
ผ่านเทิร์น
ขายอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
เราวิชาตอบก่อน
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบโอนไปเลย
เจนี้น่าจะขายออก
พอสกิลเมื่อมันลงมาสนามโจการ์ดหนึ่งใบ
มีเจ็ดบาทไหมคะคาตรงนี้หน่อย
ว่าแต่เอาควิกชิลขึ้นยังวะ
พี่แบงค์โอนเจ็ดบาทให้ผมหน่อยธนาคาร
ไม่มี
โยน
มีเถอะ
อ๋อโยนไปแล้วเออลืม
ไม่มี
แล้วก็เอาหนึ่งใบ
มัวแต่มองมือตัวเอง
มีแต่โอนแบบสิบอะ
ไปกล่อง
โอหลักสิบด้วย
อือฮึ
ไม่ชอบไม่ชอบเล่นเศษอะ
นี่ไงก็ไม่ก็ไม่เสร็จไงก็ไม่เสร็จไง
สิบบาทก็ได้สิบบาท สิบบาทก็ได้สิบบาทก็ได้
ไม่เราก็เหมือนกันไงเราเราเราชอบลงเลขห้ากับเลขศูนย์ไม่ใช่
ก็มาดิครับ
มึงนี่เนาะ
บอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นเยอะ
ปล่อยเลยเนาะ
ปล่อยเร็ว
พี่แบงค์สิบบาทก็ได้มา
เจอ
มันถึงลงบัญชี
เอ้ย
คิวโดรี
โอนมาในบัญชี
โดลิน
เมื่อตีเสร็จ
เฮ้ย
ได้ได้
สบัดสอง
เฮ้ย
อือฮึ
ได้บอกเปิดเลยเอ้ยกูได้รู้อีกสองอีกสาม
ได้เปิด
เด้งมันขึ้นมือ
ใบเกิน
กูอยากรู้
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เขาฝั่ง
นึกว่าแปะฟอนต์ได้เลย
ที่อ๋อไม่มีคนจีบได้สาม
เขาบอกว่า
จำเทคผิดตัว
ตัว ใช่
เขาขายเหรอ
ตาขอให้เปิด
โพเทค
แยกให้ดีๆนะเว้ย
โพเทคหนึ่ง
โปเทโก้
ไม่มี
แฟนกิตติ
อ๋อไปอยู่ฝั่งนู้นใบหนึ่งเว้ย
ไปเถอะ อ๋อแปลว่าอยู่ในเที่ยวใหม่หมดเลย
แสดงว่าไม่มีกรอบทองเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย ได้นี่ว่าลงไว้ เทคแวนบาร์หนึ่ง อ๋อ มันต้องหาตัวหน้าเหมือนในโซนนี่วะ เดี๋ยว
มีขอบทองไหม
ใช่ เดี๋ยวนะ
ไม่มี
โอเคหาเมือก
อีกใบหนึ่งนะ เอ พี เอ พี มีกี่ใบ ในบล็อกหนึ่งสามใบอะสามใบหนึ่งสองสาม
ไม่รู้ ไม่เคยนับเหมือนกันตรงๆ
ใบที่หนึ่ง
ทำได้มีพิเศษก่อน
ไม่มี หาเมกะวิงนี่
ข้อมูลมากูก็ได้ของกูก็รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทองออก
มันบอกว่ามีเหมือนในโซ ให้เอาหนึ่งใบขึ้นมือ เอาที่เหลือยัดโซ
รับแทนเอส วี อาร์
เอาขึ้นมือ
เข้าตัวเองเอาเข้าตัวเองเลย
ลง
ดีใจด้วยนะ
เก็บอันนี้อันนี้ให้พี่ชาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
บอกแล้วบอกมาพรุ่งนี้ต่อบล็อก
บวกห้าพัน
ไอ้วันนี้พี่เอมาไอ้วันรวมไม่ค่อย
สิบสี่
เอ่อล่าไฟเตอร์ใช่ไหม
อะไรใหม่เนอะ
อืม
จัดดิ
พี่อยากได้ผีเป้าอ่ะ ตั้งแต่กดดันกูนูบาแล้ว
พี่เอเอาโนว่า
สิบสองสิบเก้ายี่สิบเก้า
ร้อยยี่ก็ได้แต่เอาโนว่าให้ผมด้วย
เข้าเลยแวน
โนวาไหน
ไอพี่อะ
ตัวไหนวะ
ตัวเกียร์สองเจนิส
เออได้แล้วเว้ย
อย่างละหนึ่ง
ที่เขาแบบ
เก้าเจ็ดสิบหกสิบหกยี่สิบหกตีรับบูทยี่สิบหกสามสิบสอง
เปิดเปิด
เออ ผ่านละ dark irregulars เล่นแค่นี้พอแล้ว
ไม่จ่ายให้
บวกพลังโง่ๆอย่างเงี้ยแหละเฮียฮาร์ดลงฮาร์ดเล็ก
ไม่จ่ายค่าเรียนเหรอ
ฮะ
ห้าทงห้าท่าทาอะไรกูไม่ใช้แล้วสัตว์
นี่นี่ นี่เข้าตัวเอง
ยุ่งยาก
เรียบร้อยเสร็จ
บวกพลังแม่งโง่ๆนี่แหละเบิร์กสุดแล้ว
เอาไปเนี่ย
เอ้ยมึงเอาสองใบเลยดีกว่าเอาไปแค่ใบเดียวดีวะ
เทคเทคปั๊มฟอร์สจากใครวะ
ไม่พอพี่
เข้าจากตัวเอง
โอ้ ยมึงให้กูบ้างเฮ้ยเหลือตกเข้าไปสิบห้าบาทเองไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใหม่ทีเผื่อมันครบ
อะไรอ่ะ
จำไม่ได้ว่ามันขาดอะไร
สัตว์แป๊บเดียวก็บวกไปสามหมื่นแล้วตัวโคตรใหญ่
เนี่ยขายทั้ง ประกาศขายทั้งเซ็ตนี่หนึ่งร้อยบาทแม่งคนซื้ออยู่
มือมันเยอะจังวะ
อ่ะมึงก็เล่นระหว่างเขาดิ
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
มันได้มาได้มาแบบฟรีๆไงก็เลยแบบอยากเก็บให้ครบ
แล้วก็ปล่อย
ได้มาจากเพื่อนเพื่อนมันไม่เอาก็เลย เนี่ยของลูกบาผมก็ได้มาจากเพื่อน
อ่าฮะ
แต่แต่ก็ถามพี่อยู่ไงว่ามีเอ
ขอสกิล
ทีครบยัง
ไป
เมื่อลงมา
เพราะว่าผมได้มาจาก
แล้วเจอกัน
เออเจอกัน
อือฮึ
แล้วก็อืมไปกลับไปกอง
ก็สองเช้า
ไม่เชื่อแล้วบิ๊กเนี่ย
ไม่มาวิ
ไปอีกแล้วเหรอ
เออ
เออผมไม่มา
นี่มันไม่มา
พี่อะ
พี่อ่ะ
ทำงานพวกนี้ไงที่แวนดีอ่ะ
อ๋อ
นี่
ยังเป็นทีมเหรอ
งานเยอะเนาะ
เออ เป็นเป็นเป็นจัดทีม
ขาดอย่างละบน
พี่เออย่าดังอย่าดัง
เอาเราไม่เราไม่เราไม่ไปไป
พี่เฉินเอา
ถ้า
แจมวันอาทิตย์
เอาเปล่า
ถ้าสองถ้าสอง
แล้วเหรอ
เอาเปล่าขาย
ถ้าสองถ้าสองร้อยขอแค่ร้อยเดียวน้องไม่ไหว
เราแต่เราแจมอะไรนะไปร้อยอ่ะ
เอาเอาไปร้อยเดียวแต่ว่าเกียร์สองเกียร์หนึ่งมาให้สองอย่างละใบก็จบ เออเอามาแล้วเดี๋ยวโอนให้ เย้เอาป่ะ นี่แหละ
แวนเกต
ปล่อยแวน
โบราณว่ากิเลสจะลองมา
ที่แวนการ์ด
สัตว์เอ้ย
ด้วยการซื้อ
แล้วกันฮิว
ซื้อให้มันจบๆไป
ให้มันจบจบไป
หิวมั่ง สัตว์เอ้ยพลังบวกหมื่นไป
ดีนะตัวเองไม่เล่นถ้าเล่นนี่ไม่ปล่อยเลย ตอนแรกว่าจะเล่นอยู่ แต่คนมันเล่นเยอะไป
มา เอามาแล้วเดี๋ยวโอนให้
อันนี้บอกว่าถ้ามันถูกบูทบวกห้าพันสามหมื่นห้า
อันนี้แหละเก็บเข้า
สามสี่สี่หมื่นสาม
อันนี้พาเออไม่ใช่ไม่ไม่เอา
สี่หมื่นสาม
เจอกัน
เออ
ใช่
บายบาย
ป่ากำลังคิดเลขตัวเองอยู่เดี๋ยว สี่หมื่นสามมีสองหมื่นสอง
แล้วก็เมื่อมันตีสบัดหนึ่ง เปิดการ์ดสามใบบนสุด
เอาของดี
อือฮึ
เจอเก็บสามเอาขึ้นแต่ถ้าไม่เจอก็
ไม่เจอ
สับกอง
โอเค มันตีสี่หมื่นสามตอนนี้สองหมื่นสองสี่หมื่นสามสามหมื่นเจ็ด สิบหมื่นเพราะว่ามีโซเกินเจ็ดใบ
โอเค
สี่หมื่นเจ็ด
พี่ฉันได้ใส่ตัวนี้ป่ะเนี่ย
หึ ตัวนี้เหรอ เช็คความหกหมื่น
สามแดม
ที่ที่มัน
จะ
พี่ว่าที่มันไม่พอ
เอาไปว่าดูใบนี้ก่อนละกัน
เลยพี่ใส่ตุ๊กตาทั้งสี่ที
ป้าบก็ให้
อ๋อต้องใส่ตัวนี้แทน
ไรก็ได้สัตว์
อืมไม่ใส่ตัวนั้นเนี่ย
โซชาร์จ
จริงๆจะใส่ก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ถ้าไม่ถ้าถ้ากลัวไม่มีตัวตี
พี่ชานบอกใครเลือกพี่พี่เลือกมาพี่เอก
เก้า
ใครเลือกอ่ะ
สองตัว
ไอ้สองคนนี้เลือกก่อน
ชิบหายละ
ไม่ดีหรอกก็ถอดขอบทองไม่เหรอ หรือบอกมันไม่เอาเอากลับเอาเข้าร้าน
ลงโดลีน ลงเอ็มเบลมบาสหนึ่ง
ไม่เอาก็ได้บอกได้นะเดี๋ยวเอาเอง
ไม่ก็คือตอนแรกอันเนี้ยผมเปิดทีหลังแล้วอันเนี้ยเปิดเปิดก่อนไง
หาใบนี้ หนึ่ง
อืม
แล้วอันนี้เอาเข้าผมแล้วอันนี้ให้ผม
สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ปิดจวดทิ้งหนึ่ง
อ่ะเข้าไปสาม บวกไป
เดี๋ยวต้องจัดการงานของพรุ่งนี้ผม
บวกไปหมื่นห้า
อือฮึ
ไม่พอนะ
พี่ก่อน มีเศษ มีกับนะ
นี่ไงจะทำอะไรไม่ไม่ไม่
เปล่าเปล่า
มันมีใบหนึ่ง
ผมกำลังงงว่าผมจดอะไรไปแล้วบ้าง
อ่ะ เคาน์เตอร์บาร์อีกหนึ่ง ใช้เทคเมื่อ
ผมผมเลยเอง
อืม
ผมเลยเอง
เพราะตัวมันถอดโซ่แล้วก็หยิบ
อยู่ไหนวะ เออ นี่ ไว้ใต้กองชาร์จอีกสาม
เฮ้ยมันดีเหรอวะ มันริมมาในบล็อกด้วยเหรอ
โดริมบวกไปสามหมื่น แวนตี พีจีป่ะ หรือจะปล่อย
ปล่อยละกัน
ขี้เกียจคิดเลขลืมนับ
เกินเกินสามหมื่นปะล่ะไม่เกินห้าหมื่นปะล่ะ
ห้า
เอาออกไปก่อนสามใบ
ถ้าบอก ห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่งสองสามสี่
ไม่เอาไม่เอาเป็นไรนะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าสองสิบแปดสิบแปด
เอาเอาเดี๋ยว แบบ
สิบสอง สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ด
เดี๋ยวให้ผมร้อยพี่พี่โอนคืนผมห้าร้อยแล้วโอนคืนกับแบงค์ร้อยหนึ่งได้ปะ
เที่ยว
ทีเดียว
ก็ได้
ปล่อยปล่อย
ไม่ทางไหน
ดิว
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีเตอร์
เอาใบนี้ ขึ้นหนึ่ง แล้วก็
มัน
เลนนี้
ไม่พอ
บอกแล้วพี่จะมางับด้วยกันตรงนี้
ตีไม่ตายตีข้าง เก้า เจ็ด สิบหก ยี่สิบหก
สามสิบ
สัตว์แม่งห่วงว่ะ ยำคางอีกที
อันนั้นแรงใช่ไหม
เออ แรง สามหมื่นหก สี่หมื่นห้า ห้าหมื่น
ได้ไหม เผื่อไม่มีตัวจับ
จริงให้
เท่าไหร่ พีจีเลย เหี้ยคนห่วงว่ะ ผ่าน
แบงค์แบงค์
มันจั่ว
ตีต่อไม่ได้ละ
มันตัวเล่นไง ไม่ห่วงไม่ได้
นั่นแหละ ก็รู้ว่าเป็นตัวเล่นถึงได้หาไปตีมันยังไงล่ะ
เดี๋ยวขอ พี่ให้พี่ก่อนโอนให้แล้วเดี๋ยว เอฟ พี พี่เอามา
เอา
สัตว์เล็กใหญ่
เซเลสเตียล
ปึ๊บ แล้วก็ คิวมันเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ยัสโซ กิวตัวนี้บอกว่าเมื่อเห็นเมื่อเห็นตัว
จัดกิฟ
ด้อย
เทพดาราไอ้ผู้ขับขาลงมา
อืม
เอ่อ
โอ้ว่าตอนไหน
ดับเบิลเลส แล้วก็เอาฟอสวางแหวน
อ่ะ ห้าใบละ พอ เอาดนตรีขึ้น ดนตรีขึ้น
ตึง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 
ไม่ใช่ไม่น่าใช่อะ
ไม่รู้ใส่มา ใส่ด้วย
Why do I hear boss music?
เปิด
แล้วก็พี่โอนให้ให้ผมห้าร้อยใช่
ออกอัน เกียร์สาม
ทริปเปิลได
ที่เหลือผมจะนั่งทำงานต่อแหละ
หยิบมาบอกว่าวะเออหยิบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวออกมาละ
ไม่ได้หยิบมา
กี่ได้นะ
เออไม่ได้หยิบมาเดี๋ยวเอาไว้ กสิกรนะครับ
อ่าใส่
อภิสิทธิ์เตชะสุทธิ
ตกลงตะกี้ได้ห้าได้
เอ้ยห้าสามผิด
สาม
เรียบร้อยเนี่ย
เออ
สามได้โอเค
ส่งตัวนี้ให้อีกทีแล้วกันผมกันลืม
แล้วก็
ขอบคุณครับ
สกิลตัวนี้ เอ้ยโซบาดิสบัดหนึ่ง
อืม อือฮึ
จั่ว ถ้ามีแบบเอเทพอยู่
อืม ตีกี่รอบไอเนี่ยไอเนี่ยกี่รอบ
อันนี้กี่รอบ
เออไอเนี่ยกี่รอบรอบเดียวเปล่า
ไอ้ตีรอบเดียวตีรอบเดียว
โอเคโอ้รอบเดียวไม่กลัวถ้าตีสองรอบกูจะกลัวแล้ว
ขอเวลาแป๊บนึงขอพี่ไปจัดโปรโมกัน อืมเพราะเปล่าเขาเหลือกล่องนี้ไม่ได้เดี๋ยวให้มันจบกัน
ไม่ได้
ใช่มีมี เอากล่องไหมเก็บของไม่เอาทิ้ง
อืม
ถามไว้ตอบไวเรื่องนี้
ทำไมเรียกโปรโมเหรอ
อืม ไม่มีอะไรนั่งนั่งแป๊บเดียวก็จบแล้ว ก็เหลือไอ้พวกนี้ที่ต้องให้เจ้า ไอ้แก๊งสามคนที่ห้าแล้วให้พวกมัน
เทคไอ้นี่ เทคไอ้เนี่ย
อ๋อ
แก๊งสามศาสตร์
ถอดโซ่อะ
พี่แยกไว้
ปล่อยแวน
เช็คฮิวฮิวได้ปะ
ได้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  ฟัก
ขอครั้งนี้ เกิลที่
เออ
ที่แวน
ไอ
อ่า
มันคือโทเค็นนูบาใช่ปะมันมันมีให้ในใน
เอาที่
จาก เอ็มเคทีได้
นั่นปะหรือว่าต้องได้ต้องดึงจากตัวนี้
พาแวน
แต่ต้องแต่ต้องซื้อไอซอง
วัคเรอนตี
เพราะว่าฉันออกมาแล้ว
ไม่คุย
ก็ตอนเปิดคอมพิวอย่างเงี้ย
ตอนแรกอะจะไลฟ์
กูไม่คุย
ก็ต้องมาให้เขาใช่ไหม
ที่บ้านบอกเงินเดือนที่ออกอาทิตย์หน้านู่นไม่
เช็ค
เออเฉิน
รอทิกเกอร์
อธิบายก่อน
โอ้โหมันออกมันออกทุกไดเลยว่ะ
เอาแค่เอาแค่ชุดนี้ก่อนนะ
อ้าว
จั่ว
นี่คือสองกล่องที่เอ้ยสองชุดที่พรุ่งนี้ถ้ามันขาด
เออมันต้องหยุดมันต้องหยุดไอสัตว์ไม่หยุดยังไม่หยุดอีก
อะไร
อะไรเฉย
ขายได้ใบละเท่าไหร่
ขอฟังเลย
อ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้นี่พี่ของพี่เหลือก็เลยมาให้ที่ร้านที่ร้านดีกว่า
เนี่ยนึกไม่ออกมีมีรอละ กูจองไอ้นี่รอเลย
ตอนนี้ได้ไปสองเป็นสามพัน
ทำไมวะไม่ดีเหรอ
กูจองตะเคียน
ห้า
สามหมื่น
รอเลย
ไม่มัน
ห้าสอง
ห้าใบหนึ่ง
รีบ่อยแล้ว
หมื่นสอง
บาทไปสาม
เลยไปเนี่ย
สี่หมื่นสอง
กูจองตัวตะเคียนรอ
ใส่คืออธิบายจบแล้ว มึงให้แชมป์ให้ได้ก่อน
นะ
ก็มีไอ้แบงค์อยู่ดิ
ตอนนี้ได้ไปทั้งหมด
ไม่อย่าไปกลัวดิก็
สามป่ะ
ถ้าพี่เริ่มก่อนผมก็แพ้แล้ว
สาม
เฮ้ย
เอ้ยสามสอง
เหรอ
จริง
สอง
มือกี่ใบ
สองหนึ่งสอง
ดูให้จบ
ดูให้จบ
สี่ให้
อ่ะ
มันมันเหลืออะไรกันอ๋ออีกชุดหนึ่งจากตัวนี้
กี่ผ่าน
แล้วอาทิตย์หน้าก็จะได้เริ่มเป็นชุดใหม่
ถ้าเอานั่นเหรอตอนนี้กับตะเคียนอยู่ด้วยกันกับบัตเบดบัตดาอยู่ด้วยกันเหรอ
ฮึบ หรือว่าชุดใหม่มาแล้ว
ไม่ไม่ไม่แยกกันเลยแยกกันแล้วใครอยากเลือกอะไรก็เลือก
ตัวปั๊มโซ่ได้ เศร้าจัง
แล้วอะไรที่มันอยู่คู่กัน
ปาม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 
ไม่มีอะไรอยู่คู่กัน
แล้วก็จบ
อ๋อเหรอ
สามสี่ห้าหก
เทิร์นเราใช้ออน
แล้วที่มันบอกเลือกสิบใบนี่เลือกแบบไหน
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ก็สมมุติแกเลือกบัตเบดหรือบัตดาร์หรือบัตเบดตะเคียนอะไรก็ว่ากัน
สิบสี่โซ
ต้องสี
ไปใช่ไหมแล้วอีกสองอ่ะก็เลือกจากชุดข้างล่างที่ไม่เกี่ยวกับพวกบัตเบดบัตดาร์ตะเคียนตานี เพราะพวกนี้แยกไม่ได้
อ่ะโอเคได้
อ๋อพี่พี่ต้องมาแยกไอ้พวกสองใบมาอีกเหรอหรือว่าพี่แยก
ต้องวันแล้วล่ะเก้า
จัดการหมด
หมดแล้ว
เจ็ดสิบหกสิบหกตีแวนจะบวก
ก็เนี่ยชุดนี้ให้พวกมัน เอาอันนี้ก่อน
ตีแวนรับบูทจะบวกอีกหกพันสิบหกยี่สิบสองสามสิบสอง
นั่งไป
มันใบละเท่าไหร่
สามสิบสอง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใบเนี้ย
สามสอง
อะไรอ่ะ
อืม
ใช่จะดูอะไร
ตีเสร็จครับตะบาสหนึ่งยิงได้ตัวหนึ่ง
หลายชุดจังวะ
มันใบละสี่ถึงห้าร้อยป่ะ
อืม
น่าจะ
สามสาม
อือฮึอ่ะ มึงจะอยู่เลย
ออกเลยผม
สิบสองเจ็ดสิบเก้ายี่สิบเก้า ที่เดียว
เข้าเลย
เฮ้ยมันอาจจะเพิ่มสองกีก็ได้นะเว้ย
ที่เข้าปากเลยตอนนี้คือ
ไม่มี
ฮิว
หมาล็อกทำไม
ไอสัตว์ขู่แทบตายออกฮิว
มันไม่มีนี่ไงมันไม่มีการ์ด
ผมคิดเลยคำแรกนะ
มันก็ต้องวัดอะ
หมาล็อกทำไม
อ่ะฮะ
แต่ไม่ได้
อืม
ขอเป็น
ป้าบเขาให้
เป็นเกียร์สามเป็นหน้าเอ้ยหน้าเหมือน
เปล่าเพราะเดี๋ยวต้องมีโปรโมให้กับคนไม่จ่าย
อืม
มือพาวแวน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาได้กี่ใบ
แวนมันยืนสองสอง
ไม่เอาเยอะ
สองสามครับ
สองสามสองสาม
อ่ะเอามือหนึ่งใบยัสโซก่อนแล้วกัน
เสร็จแล้ว
มึงนี่แหละ
ก็จริงๆก็เอาเศษที่เหลือจากจุฬาไป
มือหนึ่งใบยัสโซ กำลังคิดอยู่จะเอาอะไรมาไล่ดี
ที่เหลือมันแจกได้มันแจกได้อีกสองสาม
บาทด้วยบาทด้วย
ถ้าผมคำนวณถูกนะ
อ๋อใช่ก็ต้องตัวเองก็ต้องตัวเองเพราะว่านี่ลวกหมดแล้ว
ทำ
ปาบเขาให้
นี่มันคาตบาลแล้วยัง
หนึ่งโซ
บาทยังจากโนไลท์
อ้าวไอ้เฮียโพธิกู
ช่างแม่ง
ตัวแรก
อันนี้เก็บ
จำไม่ได้บาเพิ่มไปเลยแต่ใจดีเพราะยังไงนี่ก็เธอสุดท้ายของกูแล้วล่ะ โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
วนขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าไปเอาถ้าไปขอซื้อไอ้ลูเคียดี
สิบเก้าสองสามสิบแปด สามสิบแปดสี่สิบแปดห้าสิบ
พรุ่งนี้ได้ ไอ้ที่กำลังอยากไปเอาลูเคียดี
ตีห้าสิบสองคีตัวนี้เห็นเข้าโซไปห้าใบห้าห้ายี่สิบห้าบวกไป
พี่พี่ พี่รู้ป่ะพี่เอาเงินสี่หมื่นใช่ป่ะ
ยี่สิบห้าสามสิบเลนนี้บวกไปอีกสามสิบ
แล้วแม่ผมอ่ะเขาไม่ได้จ่ายค่าเทอมสองสองสองเทอมเว้ย
เลนนี้ห้าหมื่นไปก่อน
แล้วผมอ่ะก็เอาเงินตัวเองไปจ่าย
สองคี
ไม่มี
โอ้เหลือ
ไม่มีก็ปล่อย
ใช่
ก็แม่จ่าย
ไม่มีก็ปล่อยหิวอยากชนะ
ไม่มีไม่มี
สามคีพลังข้าง มึงยังจะฮิวอีกอะ คนเรา
เปิดมาทำไมวะพี่
เหรอ
โอ้โห
พี่เปิดได้อะไรบ้าง
อีกอีกใบ
เท่าไหร่แล้ววะ
ตายอยู่ดี
ตายไปดีเออกูลืมไป
ได้อยู่ดี เออก็เมื่อกี้สามทีถ้าแต่ถ้าเมื่อกี้สองทีก็คือแม่งขึ้นมาไม่ขึ้นมา
เออลืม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  ลืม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 
แม่งยืนใส่สี่หมื่นสามอ่ะ
ไอ้
แม่งยืนแบบว่าอย่างเงี้ย
แม่งก็จะตัวใหญ่สัตว์เลยแล้วเลนนี้แม่งตีเท่าไหร่วะ
สรุปนะถ้าเรื่องนี้ขาย
อยู่ๆมีตัว
เก้าหกสิบห้าสิบห้า
ตัว
ผมผมจะเอา
บวก
ขยาย
ผมจะเอาอีกตัวไปกรอบทอง
เก้าหกสิบห้าสิบห้าบวกสามเป็นสี่สิบ
แรงอยู่นะ
จากใจคืออยากได้กรอบทองไหนๆก็
ห้า สี่สิบห้า
ถ้าสมมติทิกไม่ตกนะ
มาครบแล้ว ผมผมได้
อืม
เท่าไหร่นะ
มาถ้างั้นไปสาม
สี่สิบห้าตัวเปล่าๆเลย
ก็เหลือไปใบก็จบ
กะได้เลย ก็อยู่เลยรอดเลย
ขายธรรมดาที่
สัตว์
เขาของเขาใส่เอง
เอาวะอย่างน้อยก็ชนะแล้ววะ เหี้ย
แล้วเปิดได้มาคาริออนไปลงไปด้วย
แม่งทิกออกรัวอะไรขนาดนั้นวะชิบหาย
ว่าได้คือจั่วไปมาคาริออนต่อด้วย
มีใครอยู่ร้านบ้าง
ตัวเทพ
มีใครอยู่ร้านบ้าง
โอ
จั่วเทพ
้ยมันอะไรจะขนาดนั้น
เรามีร้านในตรงนั้นด้วย
โอเคโอเคจบจบจบ
จั่วเทพจัด ไปกัน
แต่ละใบแต่ละใบโคตรโหด
นะ หมายถึง